สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านนะครับมาดูอาการของแอร์ Central ขึ้น P3 นะครับ กดเพิ่มหรือลดอุณหภูมิก็ไม่ทำงานนะครับ แอร์ตัวนี้เป็นรุ่น ธรรมดานะครับหรือ fixed speed นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับแล้วขึ้นใหม่นะครับแล้วก็เปิดแอร์อีกครั้งนะครับ เช็คดูระบบคอยล์เย็นก็ทำงานปกตินะครับ พัดลมทำงานครับแสดงสถานะอุณหภูมินะครับ ต่อมาเราก็มาดูการทำงานชุดคอยล์ร้อนนะครับว่าทำงานปกติหรือเปล่าครับ 1. การทำงานของคอมเพรสเซอร์นะครับว่าทำงานปกติหรือไม่นะครับ 2. พัดลมชุดคอยล์ร้อนนะครับถ้า2อย่างนี้ทำงานปกติต่อมาเราก็มาดูระบบน้ำยานะครับ บางทีระบบน้ำยาอาจจะพร่องหรือน้อยไปนะครับเราก็เช็คนะครับ ทีนี้เราก็ไปดู การทำงานของชุดคอยล์ร้อนนะครับ ปรากฏว่าได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์นะครับทำงานนะครับท่อมีอาการเย็นนะครับในการฉีดน้ำยานะครับ แต่ปรากฏว่าพัดลมคอยล์ร้อนไม่หมุนนะครับ หรือไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวจะเปิดฝาบน ที่ครอบชุด พัดลมออกนะครับนี่นะครับพอเราเปิดออกมาแล้วนะครับปรากฏว่า นี่นะครับสายไฟขาดนะครับ คือ หนูกัดสายไฟนี่เองนะครับ นี่นะครับ ขาดทั้ง3เส้นเลยนะครับนี่นะครับ เลยทำให้พัดลมคอยล์ร้อนไม่หมุนนะครับ ต่อมาผมก็ทำการต่อ ชุดสายไฟพัดลมคอยล์ร้อนเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ปิดฝาครอบและทดลองเปิดแอร์นะครับนี่นะครับ ต่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทดลองเปิดแอร์นะครับนี่นะครับ ชุดคอยล์ร้อนก็ทำงานปกตินะครับพัดลมก็ทำงานปกติแล้วนะครับ มีน้ำยาในระบบนะครับครับสำหรับอาการเครื่องนี้นะครับคือหนูกัดสายไฟชุดพัดลมคอยล์ร้อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์นะครับขอขอบคุณครับ